สวัสดีนะฮะทุกท่านตอนนี้เราก็แพะผ่านโอ้บ้านน้องกิฟนะครับผมที่เราเคยมาทำห้องน้ำให้นะฮะทุกท่านก็น้องอยู่บ้านเลยพอดีเนาะนู่นนะครับนายลงไปสอบถามแล้วนะอาการยังไงกันอยู่ยังไง
นายแน่มาก
ผมปวดเยี่ยวไม่ใช่
เฮ้ยยะ
ไม่ได้เลยเนาะ
เอิร์ธหล่อมาเลยทีเดียวเชียวเห็นเอ้าเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ สอบถามนะน้องเป็นยังไงมั่งนะฮะหลังหลังจาก ตั้งนานโดนเนาะทุกท่านนะอึ๊บโอ้โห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 เยอะจังเลย
ผ่าน
เยอะจังเลย
เดี๋ยวเราแบ่งขนมให้
ฮะ ฮะ
หำน้อยเนาะ
โอเค
เออเดี๋ยวแบ่งขนมให้หำน้อยกิน FC
ดุกดิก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 
พอดีว่าเป็นขนมที่ผมเอาไปให้พี่ชายมาเห็ดแล้วเพิ่นเอาเพิ่นเอาเพิ่นเอาอันเดียว
อืม
เพิ่นบอกว่ามันเยอะเกิน
อืม อืม
ก็เลยเดี๋ยวเอาไปกินเนาะ
อ่ะ ไปสมะสมะอ๋ออาจอขนาดเนาะ
ของอะไรของอะไรกีนวดลงโต๊ะเลย
อ๋อเบื่ออาหารเดี๋ยวเหรอ
มาตัดบืนเหมือน
ตันเบื่อนเป็นอืม
เอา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 ถ้วยจานมาเร็ว
อ่ะ ทางนี้ก็
เอาถ้วยจานมา เดี๋ยวแบ่งขนมให้กิน
เดี๋ยว
เออ ผ่านมาก็เลยแวะมาทักทาย
อ๋อ อืมอ่านี่ฮะ ก็แบ่งขนมมา
เนาะ
สักหน่อย
เดี๋ยว
นะครับอ๋อเอา
แบ่งกันกินเด้อบ่มีหยังให้เนาะ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆล้น้ถ้วยนี่ละ
โอ เอาเต็มเต็มๆเลยเต็มเต็มๆเลยนู่นเดินมาแล้วนู่นนะกิฟอยู่มอใดแล้วตอนนี้นะ
มห้า
มห้าเหรอ
อืม
ปิดเทอมแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้แล้วได้ไปช่วยเขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่เดี๋ยวนี้หรือยังไง ไป
โอ้ยังไปอยู่
ยังไปเหมือนเดิมเนาะโอ้เอาเอาสู้ๆนะครับ น้องกิฟเนี่ยถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักขยันนะทุกท่านนะ ดูแลน้องๆได้ดีเลยนะครับอ่าเห็นแล้วก็ชื่นชมนะครับ
ผมชอบบ้านหลังนี้
สุดยอด
เคยขึ้นไปครั้งหนึ่งแล้วบ้านสะอาดมาก
อืม
ถึงแม้บ้านเพิ่นสีแบบบ่ได้สวยบ่ได้งามคือยังบ้านหลัง
สวยแล้วสวยแล้ว
อื่นแต่ว่าเพิ่นก็รักษาความสะอาดได้ดีเนาะ
อืม สวยแล้ว สวยแล้วดีแล้วแหละ
นะครับ
เอ๊ะตุ้นตุ้น
ก็ตกใจเล็กน้อยนะฮะ
นะเพิ่นเบื้องเบื้องต้นเพิ่นก็ซื้อข้าวสารกินแล้วเนาะข้าวสารเพิ่นบ่มีแต่ว่าไม่แน่เนาะ
บ่ อืม
เขาคนงามเด้อ
สักวันเนาะเรากลับมาเยี่ยมอ่าบ้านหลังที่เราเคยมาทำเนาะแล้วก็มีของติดไม้ติดมือ อันนี้ไม่วันนี้ไม่ได้เตรียมไปอ่าไปซ่อมอันนวดกุ้งให้อันพี่อุทิศก็เลยแวะผ่านมา
โอ้จ้ะ
เออก็เลยก็เลยว่ามีหยังติดไม้ติดมือมาหลาย
จ้ะ
เกี่ยวเข่าแล้วบ่ยัง
เออ
ยังจ้ะ เด้เขาคนงาม
อืม
เออ
เข่างามเข่ามีเท่านี้เนาะเข่าก็ได้ ให้เดียวนี่บ่โอ้พอได้กินเนาะเออเอาเอากันไปไปโอ้อร่อยบ่แซ่บบ่
ครับ
เราทับ
นี่นะ FC
นั่นนะกินเลยเอาเนาะเนาะ
ห้องน้ำมันยังดีอยู่บ่หรือว่าพังแล้วบ่หรือว่ายัง
ดีอยู่คือเก่า
ดีอยู่จ้ะ
ยังดีอยู่เนาะ
จ้ะ
อ่า
นึกว่าพังยังสิได้ไปซ่อมมายังให้
เออ
เออ
อ๋ออ๋อ
ช่วงนี้ปิดเทอมเนาะปิดเทอมอันนี้ก็ไปเฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานร้านก๋วยเตี๋ยวคือเก่า
จ้ะ จ้ะ
ทุกวันเลยบ่
ไป
ละร้านอยู่ไหนนะร้านอยู่ไหน
ข้างลานทอง
ข้างร้านทองบ่
อึ้งกุหิ อึ้งกุหิน
อ๋อเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปดูน้องกิฟ
จ้ะ
เออวันไหนล่ะน้องไปไป
เนาะ ฮะ
เปิดไปงานนี้
ร้านก๋วยเตี๋ยวป่ะ
อ่า
รอเจเราแจ้งอีกเทื่อ
บอก
อ๋อ ตอนนี้ยังยังพักอยู่บ่
จ้ะ
อืม โอเค
อ๋อ
โอเค
แล้วพากันเฮ็ดหยังบ่ดีแต่อันมือว่างๆแบบนี้นะ
ว่าหันก็ลกหญ้าลกหยังจ้ะในเขา
อ๋อลูกงานในเขาเนาะ
อ๋อ ทำงานในบ้านนี่แหละ เวียกบ้านเวียกเฮือนนั่นแหละ
ก็จะก็แจ็คไปเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
เออรถไฟนี่คือลายแต่บัดนี้
รถป้าลุงจ้ะ
ลุงเพิ่นป้าเพิ่นฝากไว้เราไปกรุงเทพค่ะ
อ๋อคนฝากไว้เราไปกรุงเทพอ๋อ
อืม อ๋อ มันบ่มีคนอยู่บ้านเขาก็ต้องมาฝากไว้เนาะเออ
เออ
มันก็เป็นแบบนี้แหละ บ้านเราเนี่ย
เลยสิเฮ็ดหยังนะกินว่าหั่นเห็น
ฝากรถฝาก
หุงข้าวเจ้าจ้ะหุง
ไฟเกาะ
หุงข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
หุงข้าวเจ้า
จ้ะ
ข้าวเหนียวเด้บ่มีบ่หรือว่าจั่งใด
ข้าวเหนียวกินข้าวเจ้าจ้ะตอนเล็ก
อ๋อตอนเร่งกินข้าวเจ้า
จ้ะ
โอ้เออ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 นี่นะพี่น้องมาเยี่ยมมายามฝนตกว่าหันมันบ่ได้หัวบ่เฮือนนี่หัวอยู่บ่
อืมบ่จ้ะ
อืม
อร่อย
นี่นะบ้านของเพิ่นก็โอ้จะพังแลไม่พังแลแล้วเนาะ
อร่อย อืม
บ้าน
นะดูนะฮะ
บ้านหลังนี้เราก็เคยมาสำรวจใน FC แต่ว่าตอนที่เรามาสำรวจเนี่ยได้แค่ซ่อมแซมห้องน้ำเนาะ
อือฮึ
นะครับเพิ่นช่วยเท่านั้นนะฮะแต่ก่อนนะ FC
อือฮึอือฮึ
แต่ไม่แน่อีกประมาณสักพักเรามาบ้านหลังนี้อาจจะผุพังเราอาจจะได้มาทำใหม่ก็ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะส่วนคุณพ่อเป็นเอ่อก่อสร้างเนาะไปทำงานอยู่กรุงเทพเนาะ
จ้ะ จ้ะกรุงเทพ
นะก็อ่าส่งเงินมาแต่ก็อาจจะไม่พอใช้ เพราะว่าอ่ามีจะคนนะอยู่นี่นะ
สี่จ้ะ
อยู่สี่คน
จ้ะ
อ่านสี่นี่นับหมดแล้วบ่
นับหมดแล้วจ้ะ
โอ้อยู่สี่คนนะอาจจะอาจ
ห้าใช่แม่จ้ะ
ห้าใช่ไหม
จ้ะ
อืม
กับลูกแต่ละคนกำลังกินเนาะ
จ้ะกำลังเรียน
อันนี้ก็เลี้ยนอยู่
อืม
จ้ะมห้า
นะ มห้าใน FC อัน
จ้ะ
อือฮึ
น้อยๆนี่กำลังกินนม
จ้ะ
อันนั้นก็กำลังแบบ
ปสองจ้ะ
อ่า อีกมีอีกแม่นเนาะ
มีอีกผู้หนึ่งจ้ะ
อ่า มีอีกผู้หนึ่งก็กำลังเรียนอยู่
จ้ะกำลังเรียนจ้ะ
อืมอืม
นะ
จ้ะ
เพราะฉะนั้นก็เพิ่นกำลังแบบใส่เงินหลายเนาะ
จ้ะ
พอเพิ่นหาเงินก่อสร้างผู้เดียวกันยากอย่าพี่น้องเลย
อือฮึ
จ้ะ
นี่ เพิ่นก็สิเฮ็ดเฮือนอยู่ แต่ว่าเพิ่นซื้อเสาไว้จักสิบปีแล้วบุ
อืม
จ้ะ
เสานี่นั่งอยู่ตรงนี้เนอะขึ้นนั่นนี่แล้วเนาะ
เออ
จ้ะ
เออ เสานี่จนว่าดินสิบกบหมดแล้วนี่
เออ
มันซื้อไว้ดนแล้ว
อืม
แม่นจ้ะ
เก็บเงินบ่ค่ะนี่
อืม
โอ้พี่น้องเลย
เอาก็เป็นกำลังใจให้แหละนะ
อ่ะจังมือเราก็
ค่ะได้ค่ะ
ค่อยแวะมาเยี่ยมหาของติดไม้ติดมือมาเนาะ
อืม
มาวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจ
อืม
จ้ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้เตรียมอะไรมา
ก็เลยขับรถผ่านเอาแวะมาทักทายสักหน่อยนะผ่านแล้ว
จ้ะ
อืมเอาเอา
เอาขนมเราก็มีขนมติดท้ายรถอยู่ก็เลยเอามาแบ่งกินซะหน่อย
ขอบคุณขอบคุณครับที่
เออ
เป็นกำลังใจเด้อสู้ๆน้องจิ๊บดูแลด
เป็นกำลังูใจให้
แลน้องๆดีมากเลย ผมชื่นชมจริงน้องจิ๊บเนี่ย
ได้
สู้ๆนะน้องจิ๊บ
เออเอา
เป็นเด็กขยันมาก
ทุกท่านก็ ขอบคุณนะฮะที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ
เราเดินทางกลับเด็กๆ
มาไปเดินทางกลับกันแล้วนะทุกท่าน
อะไรล่ะทีนี้
อืม